วันนี้ฉันจะไปเซอร์ไพรส์คู่หมั้น
พี่บอส พี่กับอีอ้วนนั่นเนี่ยเคยลองกันในรถไหม
อะไรอ่ะ เฮ้ย หรือว่าโจรขโมยรถเจอแน่
อีอ้วนเหรอ แค่นั่งในรถเนี่ยยังลำบากเลย ไม่ต้องสนใจมัน
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะออกมานี่
คนที่เซอร์ไพรส์ กลับเป็นฉันเอง
พวกแกมาทำอะไรในรถของฉันกันอะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย จะโวยวายอะไรนักหนาวะแล้วมาทำไมตอนนี้ฮะมันเสียอารมณ์หมดแล้วเนี่ย
คู่หมั้นของฉันกับเพื่อนสมัยเรียนที่ชอบกลั่นแกล้งฉัน เล่นชู้ในรถของฉัน
อ้าวสวัสดีตั๊ก ไม่เจอกันตั้งนานเนี่ยตัวยังใหญ่เหมือนเดิมเลยนะ <laughs>
ไข่มุก ทำไมต้องเป็นแกด้วยอ่ะ พี่บอส พี่ก็รู้นี่ว่าไข่มุกมันทำไม่ดีกับหนูเอาไว้อ่ะ
หุบปากได้แล้วไอ้อ้วน ถ้าไม่ใช่เพราะแกป่านนี้ฉันคบกับไข่มุกนานแล้วไม่ต้องมามั่นกับคนแบบแกหรอกนะ
แต่ว่าพี่เป็นคนมาขอหนูแต่งงานเองนะ
โอ้โห โตแต่ตัวจริงๆนะมึงอ่ะ ดูสภาพมึงดิอ้วนแบบนี้ใครมันจะเอาวะ ที่ฉันอยากแต่งงานกับแกเพราะว่าอยากให้แกดูแลฉันแค่นั้น อ้วนแล้วยังโง่อีกนะ
โอ๊ย แรงอ่ะนี่ถ้าฉันเป็นเธอเนี่ยนะฉันคงจะแกล้งร้องไห้ แล้วก็วิ่งหนีออกไปอ่ะเผื่อว่าผู้ชายเขาจะได้สงสารบ้างอ่ะไม่ใช่มาทำตัวเป็นเมียหลวงเพื่อให้ตัวเองอับอายขายขี้หน้าเขาแบบ
ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะอย่ามาแตะต้องไข่มุกของฉัน ส่วนรถเนี่ย เอาคืนไปแล้วอย่าตามมาตื้อฉันอีกอ่ะ
โธ่ที่รักอย่าโมโหไปเลยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปฉลองเลื่อนตำแหน่งกันต่อที่ห้องดีกว่า
ถ้าไม่ใช่เพราะแกป่านนี้ฉันคบกับไข่มุกนานแล้วไม่ต้องมามั่นกับคนแบบแกหรอกนะ
ไม่ใช่มาทำตัวเป็นเมียหลวงเพื่อให้ตัวเองอับอายขายขี้หน้าเขาแบบ
หลังเกิดอุบัติเหตุจนทำให้ฉันเสียโฉม ฉันใช้เวลาหนึ่งปีรักษาตัวและลดความอ้วนจนกลายเป็นคนใหม่
โอ้โห ลงมาคุยกันหน่อยดิ นี่จอดรถยังไงฮะ ดูรถผมสิ
ไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะกลับมาเจอแฟนเก่าเฮงซวยเร็วขนาดนี้
ขอโทษนะครับที่ผมชนท้ายรถคุณเนี่ย คุณบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไลน์ไว้ได้ไหมเผื่อจะได้รับผิดชอบคุณ
ไม่จำเป็นหรอก แต่ถ้าอยากจะรับผิดชอบเนี่ย ก็ติดต่อทนายฉันเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
ผู้ชายยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัดสินผู้หญิงจากภายนอกเสมอ ส่วนผู้หญิงที่ไม่สวย ก็มักจะโดนรังแก
พี่บอส มีคนถอยรถมาชนรถหนูอะ
จอดรถยังไงเนี่ยลงมาเคลียร์กันเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่เหมือนเขาจะโกรธมากเลยด้วย พี่มาช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ฉันยุ่งอยู่ แล้วตัวใหญ่ขนาดนั้นใครจะกล้าทำอะไรวะ อย่าดัดจริตไปหน่อย ขอไลน์ไว้หน่อยนะ นะ คนสวย
พี่บอส ทำอะไรของพี่นะคะ ไหนพี่บอกว่าจะไปเคลียร์เรื่องรถไง พี่จะทำอะไรเนี่ย อย่าคิดว่าหนูไม่รู้นะ
เปล่า พี่ไม่ได้ทำอะไร พี่ก็แค่จะรับผิดชอบค่าเสียหายเขาเฉย
ฉันกลับมาแล้ว
เอามาดูสิ
เตรียมตัวรับกรรมที่ก่อไว้ได้เลย
ตั๊ก พี่ได้ยินบริษัทประกันโทรมาบอกว่า รถโดนชนท้ายเหรอ ตั๊กเป็นไรไหมอะ
วันนี้หนูเจอพวกมันด้วย
แล้ว พวกมันจำตั๊กได้ไหม
พวกมันจำหนูไม่ได้หรอก แต่ว่าหนูอะ จำไม่เคยลืม
ตอนนี้เนี่ยหมอได้เอาเศษกระจกบนหน้าออกหมดแล้วค่ะ ส่วนแผลที่ใบหน้าเนี่ยหมอรีบทำการผ่าตัดให้ไวที่สุดค่ะ หมอขอตัวนะคะ
ตั๊กเป็นไงบ้างครับ
คนไข้ฟื้นตัวได้ดีมากค่ะ การผ่าตัดสำเร็จไปได้ด้วยดีเลย
เพราะคุณไฟหาหมอที่เก่งที่สุดมารักษาคุณเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่ไฟ
ฉันจะเกิดใหม่อีกครั้ง เพื่อกลับมาล้างแค้นพวกแก
คุณผู้หญิงครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรอ่ะ แล้วนี่คุณเอาตั๊กไปซ่อนไว้ที่ไหนเนี่ย
นี่หยุดแซวเลยนะ พี่ไฟ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พี่เนี่ย หนูก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยขนาดนี้ได้หรอก
ไม่จริงอ่ะ เพราะพี่มองตั๊กสวยอยู่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันเลย
เฮ้ยไฟอาทิตย์นี้มึงว่างเปล่าวะพอดีมีกินเลี้ยงรุ่นว่ะไอ้บอสมันก็ไปนะเว้ย
พร้อมยัง
พร้อมตั้งนาน